มอเตอร์เวย์ของพวกเรามีการปรับปรุงเส้นทางอยู่เสมอนะครับ ทั้งหมดก็เพื่อให้การเดินทางของพวกท่านมีความสะดวกและความปลอดภัยนั่นเองครับ บนเส้นทางที่มีการเดินทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานะครับ อาจมีจุดที่เริ่มที่มีการเสื่อมสภาพ หรือเสี่ยงที่จะชำรุด หากไม่รีบดำเนินการ อาจเกิดอันตรายขึ้นได้ เราจึงต้องดูแลเพื่อให้เส้นทางมีความพร้อมอยู่เสมอครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ เราก็มีการปรับปรุงเพิ่มเสาไฟ เพื่อให้มีความสว่างในเส้นทางเพิ่มขึ้นครับ บางครั้งอาจมีการเบี่ยงเส้นทางนะครับ แต่จะมีรายงานและสัญญาณล่วงหน้าไว้นะครับ เพื่อสังเกตในทุกช่วงระยะเลยครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุนะครับ โปรดสังเกตป้ายเตือนต่างๆ ในเวลาเดินทางทุกครั้งด้วยนะครับ